สบายดีสบายดีทุกๆคนเด้อเนาะ มื้อนี้มาอยู่กับช่องน้องรจนาล้องชานนะคะทุกคน วันนี้น้องรจก็พาทุกคนมานี่เลยนี่ ทุกคนเห็นบ่เหลืองๆอยู่ข้างใน ก็คือวันนี้มาร้านคำนะคะ เป็นร้านคำที่โด่งดังอยู่ทาง สปป.ลาว นั่นก็คือร้านคำภูวงนี่เลยเนาะทุกคน ก็คือวันนี้ก็เป็นช่วงเศรษฐกิจตกต่ำที่หลายๆคนได้พบเจอนะคะทุกคน วันนี้น้องรถก็เลยว่าจะนำสร้อยทองมาขาย <laughs> ไม่ใช่มาซื้อนะคะ วันนี้ก็เป็นมื้อที่คำขึ้น 16,189,000 นั่นเองเนาะทุกคน ก็คือเนื่องจากจะมาขาย ก็เนื่องจากว่า
เมื่อกี้มันคือขายเอง มัน
<laughs> เนื่องจากว่าเศรษฐกิจตกต่ำแด่ ก็เลยว่าต้องผันเอาสิ่งที่เรามีมาขายไปใช้จ่ายเนาะ เพราะว่าเศรษฐกิจอยู่ทางลาวช่วงนี้ก็ค่อนข้างอันนั้นหน่อยหนึ่ง ก็เลยว่าจะนำมาขาย สร้อยคอน้องรถมันชำรุดหน่อยหนึ่งเนาะ มันขาดเนาะทุกคน ก็เลยบ่ได้ใส่มาเป็นเดือนแล้ว ก็เก็บไว้ในกระเป๋า ก็พกไปพกมาก็กลัวมันหายนะคะทุกคน ก็เลยว่าจะนำมาขายนะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าน้องรถสิขายได้เท่าใดนะ 2 สลึงจะได้เงินกีบเท่าไหร่ และก็เงินบาทเท่าไหร่ เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะคะทุกคน วันนี้ก็มาฮอดหน้าฮ้านแล้ว เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปในนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ข้างในกันเลยว่าบาทเท่าใดแล้วนะคะทุกคน ไป ทุกคน วันนี้เราจะมาถามเรื่องราคาคำแล้วก็มาขาย ได้ยินข่าวว่าคำขึ้น ດຽວເຮົາເລາະກ່ອນໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ບາດເທົ່າໃດລະມື້ນີ້?
16,189,000.
ຂາຍອອກ
ຂາຍເຂົ້າ
ຂາຍອອກ ຂາຍເຂົ້າ
ຂາຍເຂົ້າຕ້ອງໄດ້ເບິ່ງ
ຄົນ ກໍຄືມື້ນີ້ຄຳ 16,189,000 เนาะ เพราะว่าตอนน้องรถซื้อน่ะ ซื้อนานแล้วนะคะ พอดีมันแบบมันชำรุด ก็เลยว่าจะเอามาให้เพิ่นเบิ่งเนาะ
ຂາຍອອກເບິດເລີຍເນາະ.
ດຽວຖາມໄດ້ເທົ່າໃດ?
ตอนน้องรถซื้อหันโดนแล้วแล้วเอามาเปลี่ยนแล้วพอดีถือบ่ฮอดอาทิตย์แล้วมันแบบมันอันนั้นน้อยนึงแล้วมันก็เลยว่าสิเอามาขายคืนเพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจตกต่ำนะคะ
เดี๋ยวเพิ่นเอาไปขายร้านกลางเลยหัวหน้าเขาจะเป็นคนโดยหัวหน้าเขาร้าน
นี่ว่ะ
นี่อย่าดื้ออย่าดื้อ
นี่นะคะ อันนี้เป็นสร้อยนะคะทุกคน เป็นสร้อยที่สมบัติชิ้นเดียวนะคะจะมาขายกินแล้ว ทองมีตามสวยๆเลย อัน
ทองคำอยู่ทางฝั่งลาว
ขายคืนเท่าไหร่
ร้านคำที่ดังที่สุดในลาว คำภูวง
พี่ๆคอมเมนต์ด้วยนะคะว่าทองอยู่ทางฝั่งไทยเท่าไหร่แล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ลาวก็ประมาณนี้ เดี๋ยวถ้าเพิ่นได้ราคาแล้วจะมาเว้าให้ฟังเด้อ
กินเลย
7,000,000
พระเจ้าเงินสดหรือเงินโอน
7,790,000เนาะอ๋อแสดงว่า1 บาทขายคืนได้เท่านี้
แล้วก็ลูกค้าเขาก็ได้ 62,409,000แล้วขายได้บ่ไอ้ราคาตามป้าย
ดูดี
อันนี้เป็นราคา
ๆรับชำระเป็นเงินบาทไทยด้วยนะคะ
อันที่น้องรถได้นี่แม่นราคาที่เสียรูปพรรณนะคะ
เอาเงินสดหรือเงินโอน
มาพี่อย่ามาอย่ามา
แสดงว่าคำมื้อนี้กับมื้อวานนี้ราคาส่ำกันบ่ลง
อืม
คนหลายแฮงเนาะ
อืม
บ่ว่าจะไปขับขึ้นกะคนหลายแบบนี้
แม่นคำขึ้นคำลงคนนั้นกะคือเก่า
จับดีๆจับดีๆจับดีๆ
ลูกเย็น
ตอนนี้บ่เย็นหรอมือ
น้องลีเลือกเอาเลยจะเอากี่บาท อันนี้สลึงหนึ่งก็งามอยู่ได้เนาะกับบ่น้อยหลายเป็นแหวนเป็นแหวนอันนี้มันอันนี้1
ต้องฮู้วะ
สลึง เป็นพวกนี้น่าจะแม่น1 สลึงหมดติ แม่นบ่อันนี้1 สลึงหมดเลยว่ะ
โดย
โอ้แต่มันใหญ่เนาะ
อืม
โค้งติเนาะ
ถ้าแบบถ้ามีเงินหัน ซื้อทองคำแท่งเก็บไว้ดีกว่า
แม่นมันจะบ่เสียหลาย
มันต้องขึ้นกว่านี้แน่นอนนะคำนี้
นั่นแหละคิดผิดหรือคิดถูกเรามาขายเนี่ย
บ่ถ้าบ่ปะไว้ดนบ่ปะเงินกีบไว้ดน
อืม
ถ้าให้มันลงลงนิดนึงเลยค่ะ
มาซื้อเนาะ
ซื้อ เพราะว่ามันปะไว้นี้
ไป
หมดแน่
มันมืด ไปเดี๋ยวเราไปนั่งนิดนึง อืม ไปนั่งตั้งก็ได้ หืมมันอยู่มันอยู่
เส้น50 บาทวะ
เออนี่เป็นเขียนแซน
โอ้
ใหญ่มาก นี่นี่อันนี้น่าจะเป็น1 สลึง อันนี้น่าจะเป็น2 สลึง ตอนมาซื้อฮันบ่ค่อยมีลายงามปานใดมาเบิ่งอันเส้นละ1 บาท อืม
กูนับเครื่องรุ่น
นี่เห็นบ่
ตา
เส้นละ1 บาท ตอนมาซื้อฮันบ่ค่อยมีลายงามปานใด ตอนมาซื้ออยากได้แบบนี้ แบบ
นับรุ่นตาทิพย์
งาม
มักแนวนี้นะ
เออมาคือกัน
อันเป็นกีนี่นะ
แต่ว่าอันถ้าใส่ประจำวันแบบนี้งามดีเลย
เออ แบบเห็นคนไทยมักใส่แนวเป็นกี
เออลายถ้าลายคำฟังไทยจะเป็นจังซั่น
อืม
เนาะ เหลืองอื้อฮือมาก ทุกคนตอนนี้น้องรถก็ไปขายมาแล้วเด้อเนาะเนื่องจากว่ามาขายนี่ก็ย้อนว่าอันใส่คอน้องรถหั่นน่ะมันคาดบ่นั่นบ่อนคอหัน มันเป็นเส้นคาดบ่อนคอหันคันว่าสิปะไว้ก็ย้านมันเสียเนื่องจากว่าน้องรถมีประวัติในการเงินเสียแด่เนาะแล้วก็แบบใส่ถุงห่อไปห่อมาก็ย้านมันเสียก็เลยว่าตัดสินใจมาขายเนื่องจากว่า
มันน้อยเด้
แม่น
เส้นน้อยๆส่ำนี้อันนี้
<laughs> น้อยๆอันนี้
ปลอมนะ
ก็คือ สมบัติชิ้นเดียวที่เก็บมาแต่นู้นสมัย
ตั้งแต่คำยังบ่มาฮอดปัจจุบันนี้
ตั้งสมัยคำ5 ล้านปลาย สมัยคำ5 ล้านปลายกีบตอนนี้16 ล้านปลายแล้วขึ้นตั้งว่า2-3เท่าเนาะ มื้อนี้คำแม่น 16,189,000เด้อเนาะก็ซ้ำมื้อวานนี้ ก็บ่ได้ขึ้นบ่ได้ลงเนาะมื้อวานนี้ว่าสิมาถ่ายอันมาขายแต่ว่าบ่ทัน มื้อนี้ก็เลยว่ามาขายเนาะ สำหรับใส่คอของน้องรถเป็น2 สลึงนะคะขายได้7 ล้าน เดี๋ยวนะดูก่อน เดี๋ยวนะคะทุกคน มันจะมีขายได้ 7,790,000 นะคะทุกคน เพราะว่าสายคอน้องรถเป็นสายคอที่เสียรูปพรรณ ถ้าบ่เสียรูปพรรณจะได้ 7,850,000 นะคะทุกคน เดี๋ยวน้องรถขึ้นให้เด้อ
เสียรูปพรรณนั่นคือขาด
ขาด ขาดหม่องแจ ใส่ได้บ่ฮอดเดือนซ้ำ แล้วมันหัก เพราะว่าใส่หม่องอันข้อมัน มันแข็ง ทบไปทบมาแล้วมันหักหั้นนะ ก็ประมาณนั้น แล้วก็เลยบ่ได้ใส่ ก็เลยว่าตัดสินใจเอามาขาย ถ้ามันลงหน่อยหนึ่ง บ่ฮู้ว่าสิลงหรือบ่ แล้วสิกลับมาขาย มาซื้อคืนเนาะ คันว่าเงินบ่จ่ายหมดก่อน เพราะว่าช่วงนี้เป็นเศรษฐกิจตกต่ำ เขาก็เลยว่า ต้องได้เอามาขายแล้วแหละ ประมาณนี้หั้นนะทุกคน ก็จะประมาณนี้เด้อ น้องรถขายได้ คือน้องรถว่าหั้นแหละ ได้ 7 ล้านนะคะทุกคน 7,790,000 นะคะทุกคน ได้ส่ำนั้น เพราะว่าสายคอน้องรถขาด นี่เนาะ ได้
ประมาณจักหมื่น หมื่นกว่าวะ 20,000
ตอนนี้ 10,000 550,000 แล้ว หมื่นกว่า เดี๋ยวคูณ เดี๋ยวหารเป็นเงินอันนั้นให้เบิ่ง ว่าถืกจักหมื่นเงินไทยเนาะ 7 ล้าน 7 แสน
พี่ๆ FC ก็บอกว่าราคาเกือบส่ำกันละ เพราะว่าทองคำนี่มันแน่นอนอยู่แล้วเนาะ
แม่น
มันบ่คือเงิน
ได้ 14,000 นะคะทุกคน อันนี้เป็นเงินไทยนะคะ 14,163 บาทนะคะทุกคน เพราะว่าเงินลาวเฮาอ่อนค่ามาก โอเคค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นการมาขายคำของน้องรถกับน้องลีนะคะ ก็สมบัติชิ้นเดียวก็เอามาขายกินแล้ว <laughs> เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย